โอ้หา
มันได้ขาย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ยังบ่ฮ้อนอุ่นบ่
เอา อุ่นยังข้าวเลยบ่ซั่นน่ะ อ้าโธ่ โหดร้ายอีหลีวะพุ่นน่ะ
ได้ผ่าออกได้ ก็ภาษาเขาตุ้มบ่ฮ้อน
โอ้ไฟฮ้อนเลยตัวนี้ พ่อใหญ่ไปขายเส้นนี่
ภาคเที่ยง
มันเขียน เอาเล็กกี้เคยซื้อน้ำพ่อใหญ่ทีหนึ่งอยู่ไสวะอยู่อยู่ข้างทางจังซี่ตัวจำได้บ่
บ่ได้เอาจักผู้ใดเนี่ยเนาะ
แต่กูได้ผู้ใดว่าแต่เว้ยหามึงเอ้ยเนาะ
จักผู้ใดเนี่ยเราซื้อเนาะ
โอ
มันหลายคนซื้อเด้
้ย น้ำหานั่นคือบ่เห็นขี่สวนอีกซั่นเด้
อยู่ไส
มื้อนั้นพ่อใหญ่สิไปขายอยู่ในเมืองวะหลานมาจากกันขอนแก่นวะ ไปขวกซื้ออยู่ข้างทางแม่มันอยู่ไสบ่จำบ่ได้กับพ่อใหญ่ล่ะ
ทำมาเก็ต
อยู่อยู่สิหุ่นอยู่หม้องไงอยู่วัดอยู่หน้าวัดนี่
น้ำ น้ำจิ้มมันแซ่บหึแม่นบ่หึมันมีจักคัน
หือ
แถวนี้มีคัน
ถึงมีแต่พ่อใหญ่แต่ขายอ่ะ
รถไฟ
บ่ หลายคันอยู่
ห่วยเออคนละคันแล้วซั่น
ทางนั้น หน้าสีนวลก็มี
เฮ็ดเองบ่นี่
แม่นทางผสมมีสองคัน
โอ
ทางนี้มีสองคัน้ ทางหน้าสีนวลมีสี่คัน
นี่ว่า
ทางสิงเนียนอีกมี
สี่สิบบาทเนาะ
เฮ็ดเองบ่ครับนี่
แม่น
ใส่ละบาทบ่
แม่น ขายบาทเดียวเขาขายมีแต่สองบาทเอง
อืม
ว่ามีขายบาท
เอาเลยเพิ่นขายสองบาทแล้วบ่
มีขายบาทเดียว
เตี้ย เอาเครื่องมัดหรือมัดเองครับนี่
คนมัดเชียงเฮ็ด
ยังก็
คนมัดเชียงเฮ็ด เชียงยัด
คนมัก
คนมัดเชียงยัด
คนมัด เคียงเฮ็ด โอ
คนมัดเชีย้งยัด
คนมัก
เชียงยัด
คนมัดเคียงยัด
เครื่องยัดเครื่องเครื่องเครื่องยัดเดี๋ยวว่าคนมัด
นี่เฮามัดนี่ แต่ว่ายัดนี่เชียง
โอ้ยันนี่เคียงแต่ว่ามัดเอาซั่นเถาะ
แม่น
เกี่ยวเลยบ่นี่
เกี่ยวเลย
อืมขอรอแค่แรงงามดีแต่ว่าเอา ไส้กรอกเขาพี่น้องโอ้ไส้กรอกอีสานนี่เพิ่นเดินเพิ่นไง
แม่น
อืม มื้อหนึงขายได้บาทนี่ขายเบิดบ่นี่
มันก็บ่เนี่ยเว้า
บ่เนี่ย
บ่รู้จักดอกว่าเบิดบ่เบิด
เตี้ย
มันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่งาน
เดี๋ยวได้จังหวะเราจะงาน มื้อหนึงขายได้บาทถามถามอีหลี
โอ้ยมันบ่รู้จักดอก
ห่วยโอ้ยบ่กล้าบอกเด้เดี๋ยวนี้
เอ้ามันบ่รู้จักจักได้เท่าใดเนาะคือสิรู้จักเนาะ
เอ้า ก็สิบ่นับเงินเจ้าของดิไปขายให้ให้เมียเลย
ก็นับอยู่ลางมื้อก็พันกว่าลางมื้อก็สองพันลางมื้อก็พุ่นล่ะไปจั่งซั้นล่ะมันบอกบ่ถูก
แต่ว่าบ่หลุดมื้อละพัน
แม่น
อ๋อพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
เอามื้อละมื้อละพันก็ไปหยังอะลงทุนนั่นเทื่อละสองพันพู้น
โอ้เนาะ
แต่ละมื้อของมันแพงแหม
เออแม่นเนาะของแพง
ขึ้นเบิด
ไส้กรอกอีสานพี่น้อง
ขึ้นเบิดทุกอย่างแล้วของ
ใส่ละบาท โอ้ยงามอีหลีเลี้ยงอยู่อยู่พี่น้องเอ้ย สิไปขายอยู่ไสบ่ครับนี่
งานมีเชียน
บ้านหนองเคียนเนี่ย
แม่น
ตลาดนั่นบ่
ผมมีงานมีงาน
งานนี่หยังครับ
จักงานหยังบ่รู้แต่ว่ามีงาน
มันเห็นว่า
รู้จักแต่ว่ามีรถแห่มีหมอลำ
เตี้ย
แต่ว่างานหยังบ่รู้
ฮ้อนนี่คือบ่ฮ้อนเลยเนาะ เอาจักบาทน่ะ
เอาสี่สิบบาท
เอาสี่สิบบาท เดี๋ยวมันสุกกันจักหน่อยนะ
มันบ่มี
โอ
มันสุก้แล้วมันหนังมันฮ้อน
ขี่มาหนึ่งว่าพ่อใหญ่เคยซื้อนำทีหนึ่ง แต่ว่าเราว่าเราไปขายอยู่ไอ้ ในเมืองเด้ในเมืองอั่น เมืองอั่นโกสุมนี่เด้ เราขี่มาจากทางพุ่นว่าเราขี่ไปนี่ คือแม่นพ่อใหญ่บ่นี่ แม่นเลาบ่หือ
มันยังมันขึ้นมันจำอยู่
ยังคือเนี่ยจำบ่ได้เนาะ โอ้หอมพี่น้อง ไส้กรอกอีสานอันละบาทพี่น้อง โอ้ยสุดยอดอีหลีว่ะ
เอาไปย่างมันขึ้นเลย
ถามแล้วเราเราว่า ขายได้มื้อละพันพุ่นนะพี่น้อง มื้อละพันมื้อละสองพันแล้วแต่มื้อก็บอกว่าถือก็มาขายของเนาะ น้ำจิ้มเฮ็ดเองบ่นี่
เฮ็ดเอง
อืม
บางเที่ยก็เฮ็ดเองบางเที่ยก็ซื้อตลาด
ซื้อ โอ
มันมื้อใดมันคับก็ซื้อตลาด
้ มันจะตัดซับจังซี่เลยเด้ เอ้าเขาเจ้าบาทละฮู้ติล่ะ
สี่สิบ
สี่สิบ แถมเนี่ยเหรอ ขี่ไกลไปเลยเด้ขี่ขึ้นมาเด้ นับพร้อมติเด้อนี่
นับว่า
ว่าสิเฮ็ดให้หลงไหม ไม่แล้วนั่น <laughs> โอ้เรานำไปคนแถมมาหนึ่งก็ติ เออขอบคุณหลายๆได้แถมมาหนึ่งคนนะ มึงพี่น้อง โอ้ขายบ่หนีเนาะ สิว่าขายบ้านลังเคียนเลยเด้หมอลำมาเด้หมอแลง
เดี๋ยวนี้อ่ะ
เดี๋ยวนี้เลยเด้
เดี๋ยวนี้ก็มี รถแห่เขามื้อ้แลงก็มีหมอลำอีก
โอ เนี่ย หมอลำเอาแล่นออกเราคนพ้องกัน
หือ มันแล่นออกไปจัง
อือฮึ จังกินหลายแล้วมันแซ่บสดเอา โอ้เป็นหยังเพิ่นกิน กินข่าตะไคร้มีเบิดว่ะ มากินขิงเด้ เอาขิงมาอีกได้เบียง
หือ
แถมขิงอยู่ในเบียง
ขิงก็อยู่ในนี่ล่ะ
เด้
มีทุกถุงถุง
เออ ขิงโอ้ผักหลายโอ้ขอบคุณหลายครับผมสี่สิบบาทพี่น้อง อ่า นะครับ ไส้กรอกอีสานพี่น้อง แม่นบ่กรอบพ่อใหญ่
อืม
ไส้กรอกอีสานเอาขายดีๆมันๆครับผม
ครับ
ไปบัดนี้
ไป